ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
เนี่ยปั้นนะครับเนี่ยเป็นยันนะครับเป็นเส้นเลยเป็นเส้นแยกออกกันเลย นะครับเป็นเส้นแยกนะครับไม่มีพิมพ์นะครับพวกนี้ ละองค์ องค์นี้ก็คือหัวใบสีนะครับองค์นี้เป็นองค์พระเอกนะองค์ตำนานนะ องค์ตำนานของวงการอีกองค์หนึ่งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับพบกับผมโทนบางแคนะครับในเช้าๆแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับเจอกันที่นี่มีอย่างเดียวคือมีแต่ความรู้ครับมีความรู้ความเข้าใจทั้งศาสตร์และศิลป์ของพระเครื่องจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้ว่าพระแท้เป็นอย่างไรดูอย่างไรคำความเข้าใจอย่างไรพระหายากๆจะมาอยู่ที่นี่โทนบางแคในเพจโทนบางแค FC ที่นี่นะครับทั้ง Facebook และ YouTube ออนไลน์พร้อมกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ผมมีพระเครื่องมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกแล้ววันนี้จะให้ดูพระอะไรไปชมกันครับ มาต่อกันด้วย อี พี นี้นะครับก็เป็น วัดทองนะครับเขาเรียกว่าหัวใบสีนะครับวัดทองหัวใบสีนะครับ พิมพ์นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า อ่ามันมีพิมพ์ที่คล้ายๆกันก็คือหนึ่งหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับแล้วก็หลวงพ่อผันวัดสันเพชรนะครับแต่ถ้าเป็นวัดทองเนี่ยจะต้องเป็นสไตล์นี้สำริดเงินนะครับแล้วก็ มีเส้นยันมี ความมีธรรมชาติของความเป็นวัดทองนะครับพิมพ์นี้เนี่ยหลายท่านอาจจะสับสนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ โอเคนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแกะก่อนโอเคได้แล้วนะครับ อ่ะมาครับ อ่ะแกะออกมาให้ดูแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะอันนี้นะครับอันนี้เป็นวัดทองนะครับเป็นวัดทองเรียกว่าหัวใบสี นะครับหัวใบสีหัวมันจะเป็นยันขมวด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 เป็นใบสีนะครับ อ่ะลักษณะนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับมันจะเหมือนวัดหนังวัดวัดหนังเลยนะครับก็จะต้องปั้นหุ่นหรือว่าปั้นแกนก่อนเนี่ยเห็นไหมพระสไตล์วัดหนังวัดทองแร่บางไผ่หลวงพ่อทาพะเนียงแตกเนี่ยเขาจะมีแกนก่อนเห็นไหมครับ เนี่ยเขาแกนก่อนเขาปั้นเขาปั้นแกนขึ้นมาก่อน แล้วก็ถึงจะเอายันพวกนี้นะครับมาปั้นใส่แล้วมากรีดเอา นะครับข้างบนเนี่ยนะครับถ้าเป็นวัดทองเนี่ยคุณดูง่ายๆเลยนะครับเส้นมันจะเป็นเส้นเส้นไข่เส้นมันเลยนะครับ อ่าถ้าเป็นวัดสันเพชรเนี่ยมันเป็นพระถอดพิมพ์ไม่ใช่พระปั้น พระลุงก็เช่นเดียวกันเป็นพระถอดพิมพ์ไม่ใช่พระปั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาถอดพิมพ์จากวัดทองไป นะครับมันก็จะเจออะไรรอยตะเข็บไม่ใช่รอยปั้นแบบนี้ถ้าเป็นรอยปั้นเนี่ยเป็นวัดทองหมดนะครับอ่าไม่มีนะครับไม่มีแบบที่ป้าปั้นแล้วจะเป็นนะครับจะเป็นวัดสันเพชรแล้วเป็นปั้นไม่มีนะครับอ่ะหยิบขึ้นมาดูก่อนนะครับ พระแบบนี้ที่ผมบอกไปเขาปั้นด้วยด้วยหุ่นเทียนก่อนเขาปั้นด้วยเทียนก่อน นะครับแล้วเขาก็จะเอามือนะครับปั้นมือปั้น อ่าปั้นเส้นพวกนี้เส้นเนี่ยครับนะอันนี้มีข้อมือด้วยเห็นไหมครับ อ่าแล้วองค์นี้เนี่ยสวยมากนะครับสวยมากนะครับแล้วหัวนะด้านบนเนี่ยเป็นใบสีนะครับเป็นหมวกคล้ายๆหมวกนะครับ อ่าเห็นไหมอันนี้พระมีการใช้มาบ้างนะครับมันก็จะมีรอยเม็ดแดงๆนะครับจ้ำๆแดงๆนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเนื้อแบบนี้ มันน่าจะมีแร่อะไรผสมอยู่นะครับที่สไตล์วัดหนังวัดทองมันเกิดขึ้นนะครับสไตล์พระสำริดเนี่ยมันขึ้นสนิมมันเกิดออกไซด์นะครับเกิดออกไซด์เห็นไหมครับ เนี่ยปั้นนะครับเนี่ยเป็นยันนะครับเป็นเส้นเลยเป็นเส้นแยกออกกันเลย นะครับเป็นเส้นแยกนะครับไม่มีพิมพ์นะครับพวกนี้ปั้นทีละองค์ นะครับไม่มีพิมพ์ นะครับก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ อ่าสไตล์แบบนี้เลย นะครับนี่คือสไตล์วัดทองนะครับมีการนะครับเนี่ยมีเพื่อนๆนะ มีการนะครับพอปั้นปุ๊บเนี่ยเอามาติดนะครับแล้วก็กรีดเห็นไหมครับเนี่ยกรีดกรีดกรีดยันพวกนี้นะครับก็ปั้นนะโค้งนะครับแล้วก็ขดเส้นนะครับเนี่ยเป็นเส้นขนมจีนที่เขาบอกนะครับเนี่ยเส้นขนมจีนนะครับเนี่ยปั้นปั้นติดนะครับ ปั้นเส้นเล็กนะครับสไตล์แบบนี้สไตล์เส้นเล็กเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมเนี่ยเขาปั้นเอาเส้นนะครับมาติดเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ ฟืบเนี่ยเห็นไหมฟืบผมจะลากให้ดูเลย อ่าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม อ่าเห็นไหม เห็นไหมแล้วก็มานี่มามามานี้มานี้ ปึ๊บแล้วก็มาอ้อมเนี่ยฟืบขึ้นไป อ่าเนี่ยเห็นไหม อ่าขึ้นไปเห็นไหม เสร็จปุ๊บข้างบนหัวเช่นเดียวกันครับเขาก็จะปั้นหนีก่อนขึ้นฟ้าบขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็มาโค้งตามเส้นไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆให้เป็นหมวกเห็นไหม มือก็ปั้นนะมานะครับ นะอุดโมอัดพุทธปัตทาปิดพระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วย นะครับนะโม นะนะมะพะทะอ่านะอย่างเงี้ยนะโม น่าจะเป็นนะโมนะนะโมพุทธายะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่าคณะนะอัดนะนะอัดโมอุด นะครับ เออเออขออภัยขออภัยนะอุดโมอัดพุทธปัตทาปิดนะครับพุทธปัตทาปิดพระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยนะโมพุทธายะนะ นี่คือคาถาแบบที่เป็นมหาอุดจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสำริดเงินเช่นเดียวกันนะครับก็คล้ายๆพวงนะครับก็แก่เงินนะครับ แก่เงินเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีเม็ดจ้ำๆแดงๆเขียวๆอะไรก็ได้แต่เป็นสนิมนะครับ แต่ต้องดูให้เป็นปั้นนะครับเป็นปั้นนะครับ อ่าเป็นปั้นที่หุ่นเทียนนะครับแล้วก็มาต่อชนวนนะครับ นี่อันนี้เห็นเลย อันนี้เขาเรียกชนวนเข่าเลย ตามสูตรวัดทองเลยครับนี่ชนวนเข่าเห็นไหมครับ ชนวนเข่าแล้วก็มีแทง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 ให้เป็นมือให้เห็น นะครับ แล้วก็เทโลหะที่เตรียมไว้นะครับ เข้าไปในเบ้านะครับ มันก็จะเกิดโลหะแทนหุ่นเทียน เห็นไหมจำแดงๆนี่ชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนมาก นะครับ อันนี้ก็คือหัวใบสีนะครับ องค์นี้เป็นองค์พระเอกนะ องค์ตำนานนะ องค์ตำนานของวงการอีกองค์หนึ่งนะครับอ่า เอาละครับ ประมาณนี้ครับ
ผมต้องบอกเพื่อนๆนะครับ ผมเอาความรู้มาให้นะครับ แบบนี้เนี่ยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์อยู่แล้วทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ ท่านใดมีพระแบบนี้ที่ผมไลฟ์ไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็สามารถนำมาปล่อยให้ผมเช่าได้นะครับ ส่งไลน์นะครับ ส่งไลน์มาก่อนนะจำเพื่อนๆจำนะ ส่งไลน์ถ่ายรูปชัดๆ ขั้นตอนนะครับ ถ่ายรูปชัดๆนะครับ ส่งไลน์มาที่ T O N E แปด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  นะครับ ใส่ at sign ข้างหน้าด้วย ถ้าเกิดท่านบอกโอ้ยผมเล่นไม่เป็น ผมทำไม่เป็น ให้ใครก็ได้ ให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้อง ให้คนรู้จักท่านที่ทำเป็นส่งมานะครับ ส่งให้และรอตอบกลับนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการตอบกลับทักกลับไปเนี่ยแสดงว่าพระท่านมีโอกาสแท้ แล้วมีโอกาสที่จะได้เงินล้านกับผมนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าเอาพระมาแลกเงินล้านกับผมได้ ถ้าเกิดว่าพระท่านมีมูลค่าเป็นล้านจริงๆ ผมรับเช่าพระร้อยอย่าล้าน ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้าน ผมรับเช่าหมดนะครับ ทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับ แต่ต้องส่งไลน์มาก่อน สิ่งสำคัญที่สุดถ้าท่านท่านส่งไลน์มาแล้วถ่ายรูปชัดๆ แล้วทิ้งเบอร์โทรด้วยนะครับ ถ้าผมสนใจผมติดต่อกลับทันทีนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าจริงๆแล้วพระของท่านที่อยู่กับท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้มูลค่า แต่พออยู่กับผมเนี่ยมันกลายเป็นของที่มีมูลค่าทันทีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกมูลค่าบอกราคาประเมินราคาให้ท่านได้ เพราะฉะนั้นส่งมาครับ และสามารถส่งมาทางไปรษณีย์ได้นะครับ ส่งมาไปรษณีย์ทำยังไงครับ ถ่ายรูปพระของท่านก่อนนะครับ และใส่กล่องแพ็คไปรษณีย์แล้วส่งมาที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ มุมด้านล่างนี้นะครับ ส่งมาตามที่อยู่นี้นะครับ พอส่งมาแล้วนะครับ add ไลน์ทักนะส่งไลน์มาอีกทีว่าส่งของแล้วนะครับ คุยกับแอดมินแอดมินเรียบร้อยส่งของแล้ว ถ้าแท้นะครับ ท่านบอกราคาหรือให้ผมประเมินราคาถ้าแท้ผมโอนเงินให้ท่านทันทีนะครับ สามารถหลายช่องทางเลย ต้องบอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีนะครับ เราใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ทุกท่านมีพระแท้ ขอให้ทุกท่านได้เอาพระมาเปลี่ยนเป็นเงินในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เงินทุนสำคัญนะครับอยากเปลี่ยนพระเครื่องของท่านทรัพย์สินของท่านเป็นเงินทุนปรึกษาผมได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ วันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อน ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทั้งทั้งทั้งใน Facebook และทาง YouTube ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใกล้ สามแสน sub แล้วนะครับ ยังไงก็นะมาฉลอง สามแสน sub ด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ เอาละครับเพื่อนๆครับไม่ต้องคิดมากแล้วครับ ใครที่ยังไม่จองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่มสอง ต้องจองแล้วครับผมบอกเลยว่าถ้าหมดแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับในราคา สองพันห้าร้อย บาท นะครับ สองพันห้าร้อย บาท กับความรู้ พระเครื่องกว่า สี่ร้อย องค์ภาพชัดๆมุมชัดๆมุมจัดแจ้งแล้วชี้จุดจ่ายตังค์ชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดเจน เอาว่าซื้อเล่มนี้แล้วเป็นเลยข้อแตกต่างเล่มหนึ่งกับสองนะ เล่มหนึ่งเนี่ยนะครับเล่มหนึ่งเนี่ย เวลาเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รูปภาพพระนะครับรูปภาพพระ และก็ คิว อาร์ code ที่จะสแกนไปที่ YouTube แต่เล่มสองคุณรู้ไหมครับ มีรูปภาพพระแล้วนะครับมีรูปภาพพระเสร็จแล้วเนี่ยสแกนปั๊บเนี่ยไปดูพระองค์นั้นๆเลยใน YouTube นะครับและชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ให้ท่านเป็นทันทีนะครับเล่มสองนะครับต้องบอกว่า เจาะลึกชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ทุกอนู เป็นเลยแน่นอน ดีกว่าลงคอร์สเรียนด้วยซ้ำซื้อเถอะครับถ้าท่านไม่ซื้อตอนนี้ผมบอกเลยว่าท่านจะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องและท่านจะบอกว่ารู้งี้จองสักร้อยเล่มอย่าใช้คำนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด